เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Gamemai Official ครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Undisputed ครับผมเกมมวยสุดมันบนสตรีมครับผม นี่เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมาเล่นเกมมวยกันครับผม จะได้ไม่ซ้ำซากครับผมไม่เบื่อ ครับผมก็เล่นเป็นชูการ์เรดเรนเนอร์เนาะมุมแดงครับผมนี่ นักมวยในตำนานเนาะ ชนะ 36 ครั้งครับผมแพ้ 3 เสมอ 1 น็อก 25 ครั้งครับผมโอ้โหสถิติยังโหด เป็นนักมวยรุ่นเดอะครับผมรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นพ่อ <laughs> ก็ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ครับผม นี่สำหรับชูการ์เรดเรนเนอร์เนาะ นี่ ฝั่งตรงข้ามครับผมก็ชื่อเหมือนเราเลย ชูการ์เรด โรบิสันครับผมไม่ใช่ห้างนะ สำหรับคนนี้ครับผมก็เก่าไปอีกลึกไปอีกครับผม ปัจจุบันเสียชีวิตแล้วเนาะ ชูการ์เรดโรบิสันครับผม มายกแรกครับผมนี่โหเดินเข้ามาหากันเลย อุ๊ยอุ๊ยแลกกันไปครับผมแต่เป็นเราที่เจ็บครับผม เราโดนหวดนี่แน่นี่แน่โอ้โห เขายาวกว่าครับผม เราต้อง ค่อยๆบุกเนาะ ตั้งการ์ดดีๆนี่แน่อุ๊ย เดี๋ยวไปโดนเวียงเวียงอุ้ยโอ้โหดอกนี้โดนเจ็บ เราเจ็บต้องถอย โดนไปหนึ่งได้ไปหนึ่งหมัด นี่ไงเวียงโอ้โหเวียงไม่โดน โอ้โหนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโดนหน้าเต็มเต็ม เอาอีกไหมนี่ เราออกหมัดไม่โดนเลยเว้ย โยกโยกดูเชิงก่อนครับผมยกแรกเนาะอุ้ยโอ้โหโดนลำตัว นี่เนี่ยเอาคืนเอาคืนเอาคืน โอ้โห stamina หมดอุ้ย เราโดนชกหน้าอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ดอกนี้เป็นไงล่ะ แลกกันไป นี่ เป็นไงเฉียนเฉียนแต่ก็โดนนะ อุ้ยอุ้ย เถียงเหรอเถียง ลำตัวมั่งนี่แน่นี่แน่โอ้โห stamina ก็หมด ไม่มีแรง มดแหงครับผม อีเหวี่ยงไม่โดน มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโยกโยกยึกยึกหลอกหลอก มาเด้มาเด้มาเด้ นี่แน่โดนไปหนึ่งดอก <laughs> headshot นี่แน่แยบแยบลำตัวขึ้นบนลงล่าง นี่แน่ขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่างนี่เอ้ยเหวี่ยงไม่โดนครับผมหมัดที่3นะ ผมก็จะต่อยบนลงล่างแล้วก็จะหวดปั๊บ แต่เนื่องจากว่าเราสั้นครับผม <laughs> โอเคจบครึ่งแรกครับผมดูเชิงกันเนาะ เล่นกับคอมแม่งเล่นยากครับผม stamina ไม่ยอมลดเลย ของเราลดเอาลดเอา มายกที่2ครับผม ดูโดนเราโดนลำตัว นี่เนี่ยนี่เนี่ยต่อยลำตัวอุ้ยโดนหน้าเราแหม หมัดเขายาวกว่าครับผม ได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะ อุ้ยโดนหน้าอีกแล้ว โอ้โห เขาเริ่มอัปเปอร์คัตครับผม นี่ โดนหน้าอีกแล้วโอ้โห เหลืองเลย ลำตัวลำตัวเนี่ยลำตัวขึ้นบนอุ้ย ต่อยท้องดีว่าเราบล็อกได้ครับผม อุ้ยอัปเปอร์คัตอีกแล้ว ไอ้หมอนี่นี่ มาเข้ามาสิเดินเดินอุ้ยโดนอัปเปอร์คัตอีกแล้ว โอ้โหหน้าสั่น ชุบชุบยกหลอก1 2ฟวดหวดหวดเป็นไงนะ มาสิมาสิอุ้ยอัปเปอร์คัตอีกแล้ว เข้าใกล้ไม่ได้เลยไอ้หมอนี่ นี่แลกไป หวดไม่โดน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน มา รอ stamina ขึ้นก่อน อึ๊บอึ๊บเหวี่ยงหมัดไม่โดนเลยเสียพลังงานนี่นี่แยบแยบทิ่มไป มาสิมาเซ่มาเซ่เหลืองเหมือนกันนะหน้ามันก็เหลืองเหมือนกันนี่แน่หวดไปเอาสิมา มาสิ แยบแยบขึ้นบนลงล่างนี่ไม่โดนอีกอะ ผมไม่กล้าเข้าไปสุดๆเนาะกลัวจะเจ็บพูดยังไงเป็นไงเหลืองเลย แม่ง ต่อยหน้าเราอันตรายอันตราย อึ๊บอึ๊บแลกครับผมแลกเอ้ย มาเราได้เยอะกว่า นี่แน่นี่แน่ต่อยหน้านี่นี่นี่ดอกนี้เจ็บไหมล่ะ ต่อยหน้าต่อยลำตัวจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เนี่ยหัวลำตัวหลอกหนึ่งทีเป็นไงติดบล็อกเรา ไม่จ่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นี่แถมไปหนึ่งดอก <laughs> โอเคจบยกที่2ครับผม ให้น้ำให้ท่าก่อนเนาะติวเข้ม มายกที่3อยู่กันยาวๆครับผม12ยก ขึ้นบนขึ้นบนนี่ยังไงอ่ะนี่อุ้ยไม่โดน โอ้ยแม่งได้ต่อยลำตัวกูอีก มา เล่นหน้าก่อนเล่นหน้าหวดนี่ หัวเขาเหลืองเนาะเราต้องจัดการที่หัวครับผมนี่ไงแยบไป แต่เราต้องรักษา stamina ครับผมเพราะว่า stamina เราลดหวบเลย อึ๊บอึ๊บ ตั้งการ์ดไว้ ตั้งการ์ดแล้วหลอกหลอกแล้วก็ชกนี่ไม่โดน ต้องระวัง uppercut ของเขาเนาะ
Correct me if I'm wrong, but when you're dealing with someone with so much speed, you've got to get your time right.
นี่แน่ นี่แน่เล่นหน้า ไป อุ้ยอุ้ยโดนเหมือนกันอุ้ยหัวเหลืองเลย
They know it's a matter of time before either you get desperate or the referee jumps in and saves you.
มาสิมาสิ อุ้ย นี่แน่
This is a natural draw.
นี่แน่ โอ้หมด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 
Nice exchanges from both men in this round.
ระวังตาลายครับผมเริ่มตาลายแล้ว <laughs> ยังไง
Jab to the body,
หน้าแดงแล้วมึง
there and there.
สีหน้าเปลี่ยนละ โอ้ยกอดก่อนครับผม stamina หมดนะกอดแล้วก็หวดนี่ไง เล่น <laughs> ที่เพอนี่ต้องตามครับต้องตาม
He's in trouble.
เฮ้ยโอ้โหไม่โดนวันนี้ อะไรวะเนี่ยอึ๊บอึ๊บแยบแยบโหยัง โหเสียดายครับผมเขาฟื้นแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่กอดก่อน
You can see he does not like being grabbed onto.
stamina กลับมาแล้ว หวด ไม่โดนไม่เข้าเป้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเล่นลำตัวเรา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Both men step back for just a moment.
แยบอุ้ย uppercut
You know the scorecards are going to be all over the place in this one.
ลำตัว ตัดลำตัว นี่ไงชกขึ้นบน โอ้แต่เราเหลืองเพียบเลย <laughs> แยบแยบแยบ จบยกที่ 3ครับผม
Feel out round. What do you think, Johnny? Come on, give him a break.
มาชมยกที่4กันเนาะตอนนี้คะแนนของเราขึ้นนำครับผมทั้ง3ท่านให้10คะแนนเนาะฝั่งนู้นให้9คะแนนทั้ง3ท่าน มาได้เปรียบเรื่องคะแนนครับผม
Will pay, but which fighter will it be?
นี่ โอ้ย โดนหน้าเราอีกแล้วนี่ยับไปยับคืนไปแลกไปโอ้ยต่อยไม่โดน <laughs> ไม่กล้าเข้าสุดครับผมกลัวหมัดเขาเนาะ นี่เนี่ยต่อยลำตัวต่อยลำตัวขึ้นบน
Power is obviously a great equalizer in boxing, but when you know your opponent is relying on that so heavily,
เข้ามาเอ้ยเออเออนี่ ไงลำตัวขึ้นบน โอ้ยโดนเหมือน กัน จังหวะก้มโดนหัว
how do you deal with it?
Sometimes when you get in there with someone that's so powerful, you
นี่แลกไป แลกไปแลกไป
think
มาเข้ามา
big
ลำตัวลำตัว ลำตัว เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาเด้
There's no doubt that this fighter's power can change the fight around in an instant.
หลอกเข้ามุมครับผม มาเข้า มาโดนหัวไปหนึ่งที
He can't afford to make one single minor mistake.
ชกหน้า ชกหน้าแยบ ปุ๊บมาหลอกหลบได้ นี่แน่โอ้ยโดนลำตัวว่ะโอ้ยโดนหน้า เอาคืนเอาคืนเอ้ยโหย มานาหมด อุ้ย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 ได้ได้ได้
Nice exchanges from both men in this round.
นี่ นี่นี่ชกหน้าชกหน้าชกลำตัว
Left scores.
มาขยับมา ชุบชุบชุบ
You've got someone with the hand speed that this fighter possesses.
แยบ แยบโอ้ย
How do you deal with it?
แม่งเอ้ยเข้า
So you're getting in there with somebody that's so fast, you're prepared to take a licking because you're going to get some before you get in close.
วงในไม่ค่อยได้ เลยเขายาว บล็อกมันเริ่มเหลือง ละ มา อึ๊บบล็อกไว้อยู่บล็อกไว้อยู่มาสินี่แยบแยบแยบนี่หวดไปหนึ่งที โดนหน้าโดนหน้ากกหู มาถอยมาเอา stamina ก่อน จุ๊บอุ้ยอุ๊บแน่
Showing exceptional chins, by the way. You know the scorecards are going to be all over the place in this one.
เป็นไงล่ะเป็นไง ล่ะอุ้ยแดงแล้ว แดงแล้ว โอ้ย stamina หมดเดี๋ยวครับผมตั้งสติก่อน ตามโอ้โหระฆังช่วยมันว่ะ ระฆังช่วยไว้ครับผม
This fight could not be any closer, could it, Johnny?
It's too hard to split. Do you listen to your head or your heart?
ติวเข้มครับผม มันคือบอยเฮดเมื่อกี้โอกาสมาแล้ว
Which fighter's going to get caught first?
มาครับผมชมยกที่5กันเนาะนี่เนี่ยแลกแลกแลกครับผมเราต้องบุกนะเพราะว่าหัวเขาแดงแล้วนี่ นี่ดอกนี้เป็นไงล่ะซ้ำ
He may be ready to go.
ไปซ้ำตามไปเก็บ โอ้โหหนีหนีนี่แน
Disaster averted.
่ โอ้โหไม่ได้ว่ะ ฟื้นเลย จังหวะตามผม ทำไม่ดีครับผมทำไม่ค่อย
There's a scoring blow.
ดีเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ หวดหน้าโอ้เป็นเราที่เป็นที่เราเจ็บครับผม คราวนี้เป็นเราเจ็บบ้าง ต้องกอดไว้
Nice veteran move here to hold on to his opponent to slow down the momentum.
นี่ ไงหวดหวด หวดเป็นงานที่หน้าอย่างเดียวครับผมตอนนี้ หวดทุบ มา เดี๋ยวเรา stamina ก่อน
This fighter has determined that they can walk through any punches
นี่แน่ ลำตัว นี่แน่
that their opponent throws,
เปิดช่องเปิด ช่อง
and that's a very confident spot to be in.
ต่อยหน้าหนึ่งทีมา
I've seen some fighters with a granite chin.
เกมเริ่มมาแล้ว หน้าแดงอีก แล้วต่อยลำตัว
You could hit them with a sledgehammer, they are not going to move.
ต้องมีจุกกันบ้างละ
But then I've seen some mad punchers with a chin like a crisp.
เดี๋ยวเรา stamina ก่อน
As soon as you touch them, they're gone.
โอ้ โดนโดนโดน
And this is...
นี่แน่นี่แน่นี่แน่มา
Got buzzed there.
มามึนแล้ว
He's in trouble.
มึนแล้วตามตามตามต่อยลำตัวโอ้โหล่วงแล้วครับผม
Robinson canvas.
<laughs> ยกนี้ได้หนึ่งนับครับผม
1, 2, 3, 4, 5, 6.
เซเว่นโอ้โห นับ6ลุกขึ้นไหวครับผมมา กรรมการยังให้ชกต่อเนาะ มานี่แน่เอามึนมึนมึนตามนี่ต้องตาม
Just got rocked.
ตามต่อยลำตัว
Robinson goes to the canvas.
ล่วงไปแล้วครับผม five six เอามีนับ8
Final 10 seconds here, and I think we know who's won this round.
เว้ย 9 ไม่ไหวครับผม โอ้โหชนะไปครับผมในยกที่5นะ ผู้ ชนะครับผมเป็นชูการ์เรดเรนเนอ
You heard that right, ladies and gentlemen. A knockout victory and one of the biggest surprises of the year.
ร์ นี่มุมแดง
Accuracy, power, punch, perfect. That was
นี่ perfect ครับผม เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมครับผม นักมวยรุ่นเดอะเจอกันครับผม โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ครับผม กดติดตามเนาะ ยังไงวันนี้ผมก็ไปก่อนนะ สวัสดีครับ